Going under. Oh.
อ้าวกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน โหลดเซิร์ฟ warz company นะครับ ขั้นแรกก็เข้าไปที่กลุ่ม warz company นะครับ โหลดตัวเต็มมา โอเค เฮ้ย โหลดตัวเต็ม โหลดเลยนะครับ ผมโหลดแล้วผมขอไม่โหลดแล้วกัน อ่า โหลดเสร็จแล้ว ก่อนจะแตกไฟล์นะครับ นี่สำคัญมาก ต้องปิดแอนตี้ไวรัส โอเค ถ้าปิดแล้วก็ แตกไฟล์ไปเลย เนี่ย กดตัวนี้ ผมแตกไฟล์ไปแล้ว แตกไฟล์เสร็จแล้ว ก็มาโหลดตัวทับอีก นี่ เดี๋ยวผมให้ลิงก์ว่าไว้ใต้คลิปแล้วกัน เนี่ย ตัวสีเทาตัวเทาๆเลย โอเค ผมโหลดแล้ว ผมไม่โหลดแล้วกัน อ่า โหลดมาแล้วใช่ไหม แตกไฟล์ โอเค ลากเข้าไปอยู่ในไฟล์เลย โอเค เข้าเกมได้เลยครับ นี่ อ่า นี่ โอเคครับ เข้าเกมได้ตามสบายเลย วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม